ไปช็อปพี่น้องจ๋าไปเจอมะม่วงมหาชนก ปลูกที่ออสเตรเลีย กลิ่นคล้ายๆมะม่วงมหาชนกบ้านเรา ชื่อของเขามะม่วงมหาชนกจริงๆนะคะ แต่ว่าปลูกที่ออสเตรเลีย กิโลละ4 เหรียญ อันนี้ไม่ถึง4 กิโลไม่ถึงกิโล <laughs> ขออภัย ตื่นเต้น ไปพ้อบักม่วงแบบว่า ชื่อเหมือนบ้านเรา แต่ว่าปีที่แล้วก็เคยซื้อมากิน 4 เหรียญ4 2มัน8ประมาณ90 บาท แต่ว่าอันนี้ก็ประมาณ80 บาท 2 2เป็น2 3เป็น6ประมาณ30 บาทเนาะหน่วยละ30 บาท อันนี้ถูกแล้วนะคะ <laughs> ถูกแล้วพี่น้องจ๊ะ มันยังไม่พร้อมกิน ยังบ่ทันได้สุกเต็มที่นะมะม่วงมหาชนกที่บ้านเราถ้าแก่หามๆก็อร่อยเนาะ แห้งสุกแห้งหวานหอมมันนะแต่ว่า ของออสเตรเลียที่ปลูกที่ออสเตรเลีย รสชาติมันบ่คือบ้านเฮาแหมพี่น้อง ปีที่แล้วก็ซื้อมากินแต่ว่าพ่อใหญ่เรามักมักบักม่วงบ้านเฮา คันว่าบักม่วงบ้านเฮาเราสะย่านใส่โลด เราเต้นใส่พี่น้อง เราว่าแซ่บหลาย แต่ว่า เราก็รู้ว่าปลูกออสเตรเลียเคยซื้อมากินเนาะอันนี้ อันถามเราว่าเจ้าสิเอาบ่เอาพะนะ เอาไปกิน ประมาณว่าถึงรสชาติสิบ่สู้บ้านเฮาแต่ก็ยังอยากกินอยู่จั่งซี้นะ Lunee ก็เลยมาคิดนะคะว่า มะม่วงสายพันธุ์เดียวกัน ปลูกต่างที่ แต่ว่ารสชาติไม่เหมือนกัน ก็จะเหมือน ข้าวโพดหวาน ข้าวโพดหวานที่นี่ เขาปลูกแบบว่า ปลูกขายฝักสดตลอดปีไหมคะ แต่ว่ารสชาติหวานหอม แม่น เขาขายพูดถึงข้าวโพดเนาะเขาขายข้าวโพดแบบทั้งเปลือก กิโลหนึ่งก็คือเหรียญกว่า บ่แม่นฝักละเหรียญกว่าโอ๊ยเว้าผิดเว้าถูกพี่น้องคะอย่าซ่ากันเด้อ ฝักหนึ่ง30 บาท ตีว่า30 บาทข้าวโพดเขาเนาะที่ขายพร้อมเปลือกเนาะ แม่นว่าสิโดน เฮาไปซื้อนี่จนเปลือกมันหนาจนเปลือกมันแห้งแล้วไหมคะเปลือกข้างนอกของข้าวโพดนะแห้งแล้ว แต่ว่าซื้อมากินกับหวานหอมเหมือนข้าวโพดสดเลย รสชาติบ่เปลี่ยน ข้าวโพดเลยค่ะ อันนี้คือแบบ ยอมรับเขาเลย เขาจะมีทั้งชนิดที่ขายทั้งเปลือก ข้าวโพดเนาะกับขายที่แกะแล้วแล้วก็ แพ็คเป็นกล่องซีล ขายแบบนั้นก็หวานหอมคือกัน เอามาต้มกินเทื่อใดบ่เคยผิดหวังจักเทื่อ แต่ว่าตั้งแต่กินมาสิ่งที่เขาสู้เราไม่ได้ก็คืออันนี้แหละ มะม่วงมหาชนก ทีนี้ของบ้านเราที่มีขายตามร้านไทย ตามร้านเอเชีย ก็มีนะคะ ถ้านำเข้าเขาก็จะเขียนบอกเลยว่านำเข้าจากไทยจั่งซี้นะ แต่ถ้าเขาขายอย่างมหาชนกนี่ ถ้าเขาขายในร้านไทย ในร้านเอเชีย แต่ว่าปลูกในออสเตรเลียจั่งซี้ เขาก็สิเขียนป้ายบอก เขาต้องขึ้นป้ายบอก บอกแหล่งที่มาแล้วก็บอกราคาเนาะค่ะ ก็คือบ้านเฮานั่นล่ะ แต่ว่าเอามาเว้าสู่ฟังว่า เห็นแล้วคิดฮอดบ้านแฮง พี่น้องคะ บ้านเฮานี่หลายอย่าง ผลไม้นี่หลายอย่างที่บ่มี ไม่มีที่ใดทัดเทียมความรสชาติความอร่อยแหม เหมือนกับทุเรียนเหมือนกัน ทุเรียนที่ร้านเวียดนาม ร้านเวียดนามเขาก็จะขายแบบทุกอย่างเป็นเอเชียเนาะ เขานำเข้าทุเรียนจากเวียดนาม ซื้อมากินแล้วก็สู้ของเฮาบ่ได้เด้พี่น้อง สู้ทุเรียนบ้านเฮาบ่ได้ค่ะ แบบว่าชนะขาดลอยไหม รสชาติไหม เออ มันก็แปลกเนาะ ก็เลยว่า เออ สงสัยมันอยู่ที่ดินไหมคะ อยู่ที่ดิน บางอย่างเหมือนกับทุเรียนภูเขาไฟเนาะ อยู่บ้านเฮาแหม แซ่บหลาย แต่ว่าเอามาปลูกหม่องอื่นสายพันธุ์เดียวกันก็บ่รู้ว่าสิแซ่บคือทุเรียนภูเขาไฟอันที่อยู่บ้านเฮาไหมคะ อยู่อำเภออิหยังก่อล่ะ นั่นล่ะ <laughs> มันแซ่บไหมคะ โอ้ เนาะ หลายอย่าง ผลไม้หลายอย่างสู้บ้านเราไม่ได้ แต่ว่าหลายอย่างของเขาก็รสชาติดีที่เรานำเข้าจากเขาเนาะ ก็รสชาติดี พี่น้องคะ <laughs> คลิปนี้พ้อกันสั้นๆ แค่นี้ มะม่วงมหาชนก ปลูกที่ออสเตรเลีย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ